เจ้าของร้านมือถือหัวร้อนชักปืนโชว์ชี้หน้าใส่ตำรวจไม่พอใจที่จอดรถขวางหน้าร้าน ฝ่ายตำรวจไม่ยอมแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา 16:30 นาทีเมื่อวานนี้ขณะที่ร้อยตำรวจตรีธนกฤษสิริกุล วิวิตรา อายุ 55 ปีรองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาซึ่งแต่งกายด้วยชุดบ้านธรรมดาและยังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่ได้ขับรถยนต์กระบะไปซื้อมันเดือยตั้งอยู่หน้าร้านเจมโมบายเลขที่ 36/93 ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ 1 เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ได้จอดล้ำเข้าไปหน้าร้านมือถือเล็กน้อยระหว่างที่รอแม่ค้าทำมันเดือยโดยสั่งไว้ 8 ถุงแม่ค้าทำเสร็จแล้ว 5 ถุงเหลืออีก 3 ถุงและติดเครื่องจอดรถรอที่หน้าร้านมือถือแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นได้มีนายศักรินทร์คงเรืองอายุ 49 ปีเจ้าของร้านมือถือออกมาไม่พอใจที่มีรถกระบะมาจอดขวางหน้าบ้านและพูดจาขึ้นเสียงไม่ให้จอดขวางหน้าร้าน ทางด้านร้อยตำรวจตรีธนกฤษก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นตำรวจและบอกให้พูดจาดีๆ ไม่ต้องขึ้นเสียงทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจครับเดินเข้าไปหยิบอาวุธปืนที่อยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานออกมา และเดินไปที่เคาน์เตอร์หน้าร้านโชว์ปืนให้ดูชี้ใส่หน้าพร้อมกับพูดท้าทายถามว่าพาปืนมาด้วยไหม แล้วเดินเอาปืนไปเก็บไว้ในลิ้นชักครับ
ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใช่ครับที่ไม่เหมาะสมนะครับในการที่จะทำพฤติกรรมแบบนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร้านของตนเองก็ตามนะครับโดยทางด้านของร้อยตำรวจตรีธนกฤษนะครับก็เห็นว่าไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีปืนแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พกปืนติดตัวไปด้วยนะครับเพราะว่าอยู่นอกเวลางานจึงได้เข้าไปแจ้งความนะครับยังตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่นะครับให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ได้มีการยึดอาวุธปืนนะครับพร้อมกับกระสุนปืนที่อยู่ในโต๊ะทำงานแล้วก็ได้มีการควบคุมตัวนะครับไปสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่นะครับเพื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นตำรวจถึงกับ
อุกอาจมากครับ
หน้าถอดสีครับคุณวรุณแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนตลอดชีวิตนะครับจบเรื่องนี้ก็ขายปืนเพราะว่ามีแต่เรื่องครับก็ยอมรับนะครับว่าเอาปืนเนี่ยออกมาโชว์จริงๆเบื้องต้นทางด้านของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้แจ้งข้อหานะครับทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือว่าความตกใจโดยการขู่เข็นนะครับใช้อาวุธนะครับแล้วก็ข้อหาพระราชบัญญัติอาวุธปืนในส่วนของการดำเนินคดีทางคดีนะครับทางด้านของพนักงานสอบสวนก็จะทำการสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแม้ว่าผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ยอาจจะเป็นตำรวจก็ตามนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็ทำไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วก็ตามหลักฐานพยานที่เจอนั่นเองนะครับ